Bangkok Gossip กระซิบ
5 4 3 2 1อะ
เดี๋ยวพี่ นับอะไรเนี่ย
ก็นับเขาดาวไง
เขาดาวอะไรวันนี้วันที่30มันพรุ่งนี้
ว้ายเขินจังเลย คุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะ แล้วก็น้องบอสพร้อมกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะ วันนี้ค่ะเราต้องบอกเลยนะคะ ว่าจะมีเหล่านักแสดงนะคะ ชื่อดังของเมืองไทยเลย มาพูดค่ะกับรายการเกี่ยวกับว่าเขาอยากทิ้งอะไรไว้กับปีนี้ อยากรู้มากเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเขาอยากทิ้งอะไร และส่วนบอสล่ะอยากทิ้งอะไร
อยากทิ้งพี่ก๊อฟก่อนเลย
ทำไมอ่ะ
พูดมากไปแล้วผมไปก่อนนะฮะ
เอ้าไอ้โอ้ยอะไรอ่ะแทนที่จะอยู่ด้วยกันนั่งตุกๆอยู่คนเดียวเลยอย่าทิ้งฉันไปสิบาท
ถ้าอย่างนั้นเราไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเราบรรดาคนบันเทิงกันเลยดีกว่า
เริ่มเลย
ใกล้ปีใหม่แล้ว ปีเก่าเนี่ยอยากทิ้งอะไรไป แล้วปีใหม่อยากได้อะไรบ้างครับ
ไม่อยากทิ้งได้เลย
เพราะมันดีทุกอย่าง
ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อย request อ่ะ
คือเราปล่อยให้แบบว่าอะไรเป็นไปตามเวลา
กับปัจจุบัน happy กับปัจจุบัน แต่ก็ถ้าอยากทิ้งจริงๆก็คงแบบ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไป ปีหน้าก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะจ๊ะ
อวยพรคนทางบ้านหน่อยครับ
Happy New Year นะคะทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แต่ว่าเรื่องที่คิดต้องเป็นเรื่องที่ดีด้วย ขอเลยจ้า Happy New Year จ้า
รักเลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่กิ๊กมายุลินครับ พี่กิ๊กสวัสดีครับ เราจะส่งท้ายปีเก่าแล้วลาแล้วครับ ปี 2565 พี่กิ๊กอยากจะทิ้งอะไรไว้ในปีนี้บ้างครับ
ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ทิ้งความไม่สบายกาย ไม่สบายใจทุกๆ อย่างเอาไว้ในปี 2565 นะคะ 2566 เราเริ่มต้นปีใหม่กับความสุขนะคะ ต่อให้สมมติถ้าคุณผู้ชมท่านใดต้องป่วยกาย แต่ขอให้ใจเราไม่ป่วยนะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะคะ เจริญด้วยอายุวรรณสุขภละ
สา
สาธุค่ะ ขอให้เป็นปีเถาะเงิน ปีเถาะทอง ปีเถาะแห่งความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2566 ค่ะ
สวัสดีครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาในช่วงที่ 2 กับป๊อปปี้นะครับผมยังคงอยู่ในช่วงของการส่งท้ายปีเก่านะฮะผมก็เลยอยากจะถามเหล่าดาราทั้งหลายว่า เขาอยากจะทิ้งเรื่องราวเก่าๆอะไรไว้บ้างในปีนี้ครับ
เริ่มจากสาวแจ็คกี้ชาเคลีนนางนี้กันเลยครับ
ใกล้ปีใหม่แล้วแจ็คกี้อยากทิ้งอะไรที่มันไม่ดีไว้กับปีเก่าบ้าง และอยากได้อะไรใหม่ๆจากปีใหม่บ้างคะ
ง่ายๆเลยนะคะ อยากทิ้งคู่รักที่เราอยู่กันมา
ใครอะ
ชื่อโควิด
อ๋อ
เราอยู่กันมานานมากเหลือเกิน อยากให้เขาทิ้งเราไปสักทีไม่ต้องรักฉันมากก็ได้ เป็นไม่ไหวแล้วปอดจะแย่แล้ว
เป็นแล้วใช่ไหม
หลายรอบแล้วมากๆ เหมือนกับว่าเขาก็เอาภูมิเราไปแบบเยอะพอสมควร
เพราะโควิดหรือว่าเงินน้อย
โควิดโควิด ทิ้งเขาไป ปีหน้าไม่ต้องตามฉันมา แล้วก็ปีหน้าถ้าถามว่าอยากจะได้อะไรก็น่าจะเป็นปอดที่แข็งแรงกลับมาเหมือนเดิม อยากหายใจเป็นปกติ
อ๋อแล้วหัวใจอะคะ
หัวใจก็ ปกติดีปกติดี
ใจ
ต้องถามเลยเนื่องจากว่าลาแล้วปีเก่าส่งท้ายปี 2565 อยากจะทิ้งเรื่องราวอะไรไว้สำหรับปีนี้ครับ
อยากจะทิ้งโควิดและไข้หวัดใหญ่ไว้ในปีนี้ค่ะ ไม่ให้มันตามเราไปในปีหน้าอีก
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยฮะอ้าวน้องปันล่ะครับ
ทิ้งเพลงสุดท้ายของพวกเราซิงเกิลสุดท้ายของ BNK เพราะว่านี่เป็นปีสุดท้ายของพวกหนูแล้วที่เป็น BNK อยากจะแบบเลยอันเนี้ยแบบทิ้งเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร
สำคัญ
ร้อนสุดท้าย
อวยพรสำหรับการต้อนรับปีใหม่เลยครับ
ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมปรารถนาค่ะ
นี่
ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีค่ะ
เย้ บ๊ายบาย
Bangkok Gossip กระซิบ